คนในยุคก่อนอาจเลี้ยงสัตว์ไว้เฝ้าบ้าน หรือเลี้ยงสัตว์ไว้เป็นเพื่อนแก้เหงา แต่ในยุคนี้กลับมีสัตว์เลี้ยงไว้ในห้องนอนถึงในรถยนต์ส่วนตัว ซึ่งไม่แตกต่างจากการมีลูกที่น่ารัก และกลายเป็นสมาชิกคนสำคัญของครอบครัว สภาพสังคมไทยยุคใหม่ มีคนเป็นโสดเพิ่มเป็นจำนวนมากขึ้น คนไทยแต่งงานช้าลงในช่วงกว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เมื่อแต่งงานกันแล้วบางก็มีลูกช้า บางคู่มีลูกยากไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ หลายคนเลือกเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไว้เป็นลูก ยอมทุ่มเทหาอาหารเสริมให้กับสุนัข ของเล่นหรือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดแมวตัวโปรดก็มีให้ เสื้อผ้าและเครื่องประดับสำหรับสัตว์เลี้ยงก็ไม่แตกต่างจากคน แม้แต่สตูดิโอถ่ายภาพเจ้าตูบ บริการแท็กซี่นำส่งโรงพยาบาลสัตว์เลี้ยง หรือแม้แต่บริการอาบน้ำแต่งขนหมาแมวถึงบ้านหรือตามห้าง บางครั้งเราอาจจะได้เห็นคาเฟ่หรือโรงแรมสำหรับสัตว์เลี้ยงยามเจ้าของไม่อยู่ด้วยนานๆ ทั้งหมดคือธุรกิจที่เกี่ยวข้อง และมีการขยายตัวเพิ่มมากขึ้น ตราบใดที่สุนัขหรือแมวที่น่ารักยังคงมีชีวิตอยู่ แต่ชีวิตทุกชีวิตต้องถึงลมหายใจสุดท้าย ไม่เว้นแม้แต่สัตว์เลี้ยงที่น่ารัก ซึ่งหลายคนให้ความสำคัญไม่แตกต่างจากชีวิตคน บริการฌาปนกิจสัตว์เลี้ยงแสนรักจึงเกิดขึ้นในทุกวันนี้
ก็เริ่มมาตั้งแต่ตอนที่พลอยเรียนอยู่อะค่ะก็เรียนคณะสถาปัตย์ที่ศิลปากรใช่ไหมคะก็ทำวิจัยเกี่ยวกับพื้นที่สุสานอะไรเงี้ยค่ะก็คือพอดีที่บ้านทำเกี่ยวกับเตาเผาศพแล้วก็เตาเผาขยะ ค่ะก็เลยทำเรื่องนี้เพราะว่าสนใจด้วยค่ะแล้วก็จะได้ไปช่วยกลับไปช่วยที่บ้านด้วยแล้วก็พอเรียนจบมาใช่ไหมคะก็มาช่วยคุณพ่อได้ประมาณสัก สองสาม เดือนก็เลยพัฒนาเป็นธุรกิจตัวนี้ขึ้นมาค่ะก็ส่วนตัวพลอยเลี้ยงสัตว์ค่อนข้างเยอะค่ะแล้วก็จะมีแบบเสียชีวิตบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็ตอนตอนที่เสียชีวิตไปเราก็จะเหมือนเสียใจแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ที่บ้านตอนนั้นก็ที่ฝังเริ่มไม่มีแล้วค่ะก็เลยก็เลยไปไปเผาที่เตาเผาค่ะแล้วก็ทำบุญให้เขาแล้วก็เลยคิดว่าเอ๊ะมันน่าจะมีธุรกิจตัวนี้ขึ้นแล้วก็ลองไปดูต่างประเทศอะไรเงี้ยตาม ญี่ปุ่นก็จะมีที่ญี่ปุ่นกับที่อังกฤษค่ะก็ลองศึกษาดูแล้วก็เริ่มทำ
พลอยทราย พัดสอนสิริ หรือคุณพลอย เจ้าของธุรกิจที่มีชื่อว่า Pet Master ย้อนกลับไปถึงจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจว่า พลอยเรียนจบจากคณะสถาปัตยกรรม และทำวิจัยเกี่ยวกับพื้นที่สุสาน ในขณะที่ครอบครัวของคุณพลอยนั้นทำธุรกิจเตาเผาศพ และเตาเผาขยะ จึงเกิดแนวคิดในการต่อยอดธุรกิจดั้งเดิมของครอบครัว ใครๆต่างก็มองว่าเป็นธุรกิจที่แปลก แม้แต่เจ้าของความคิดอย่างคุณพลอยนั้น ก็คิดว่าเป็นธุรกิจที่แปลกใหม่สำหรับคนไทย แต่กลับกลายเป็นโอกาสที่ดีในการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับสัตว์เลี้ยงของคนในเมืองใหญ่ ที่ฝังกลบก็หายากถึงขั้นจะหาไม่มี โรคระบาดที่เกิดขึ้นเมื่อสัตว์ตายไปก็กลายเป็นปัญหา
ก็ตอนตอนแรกก็คิดว่าแปลกนะคะ แต่ว่าพลอยมองว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ ก็คือหนึ่งไม่มีที่ฝังสองอยากทำบุญให้เขา แล้วก็ อยากมีพื้นที่พื้นที่หนึ่งที่จะแบบ จัดการตรงนี้ค่ะ เพราะว่าสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งที่เสียชีวิตไปเนี่ยค่ะ ก็จะต้องดูแลหลายอย่าง ทั้งเรื่องขนส่งด้วย แล้วก็หาที่เผาด้วย แล้วก็กระดูกพอมาเสร็จแล้ว ตอนนั้นพลอยเอาไปฝังดินอะไรเงี้ยค่ะ ปลูกต้นไม้ ที่เริ่มทำเนี่ยตอนนั้นคนก็ยังไม่ค่อยรู้จักกันเยอะ แล้วเขาก็ยังสงสัยอยู่ว่ามันเป็นลักษณะไหนค่ะ แต่ว่าพอเริ่มทำไปก็จะเป็นแบบเหมือนปากต่อปาก แล้วเราก็จะโพสต์ลงพวก เฟซบุ๊ก หรือว่าในเว็บไซต์เราเองด้วยว่า กระบวนการเป็นยังไง คนเข้ามาดูอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็จะมาสอบถามกัน
มุมมองจากนักวิชาการที่สะท้อนถึงพฤติกรรมของคนรุ่นใหม่ในเมืองใหญ่ ซึ่งมีสัตว์เลี้ยงเปรียบเสมือนกับมนุษย์ ทำให้เกิดพิธีกรรมต่างๆกับสัตว์เลี้ยงที่ไม่แตกต่างจากมนุษย์ว่า ส่วนหนึ่งเกิดจากคนเหล่านั้นขาดความรัก ความอบอุ่น การแสดงออกถึงความรัก ความผูกพัน เพื่อตอบสนองความเหงาหรืออารมณ์โดดเดี่ยว ลูกอาจจะไม่รักไม่ประจบ แต่สัตว์เลี้ยงกลับคลอเคลียได้ดีกว่า ซึ่งก็ไม่แตกต่างจากอาการประจบของมนุษย์ จากพฤติกรรมดังกล่าว คนเมืองกรุงจึงอยากจะแสวงหาสัตว์เลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นสุนัข แมว ไก่ สัตว์เลื้อยคลานแปลกๆ จนไปถึงปลาที่มีราคาแพง มาไว้เป็นหนึ่งในสมาชิกที่บ้านอยู่ตลอดเวลา คุณพลอยเจ้าของธุรกิจ Pet Master ยอมรับว่า พฤติกรรมในการแสดงออกถึงการจากไปของสัตว์เลี้ยงนั้น มีความแปลกมากขึ้นไม่น้อย ลูกค้าเคยนำปลาอเมซอนความยาว สอง เมตร น้ำหนักกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลกรัม มาใช้บริการฌาปนกิจด้วย เธอจึงพยายามสร้างความแตกต่างของการให้บริการเพื่อรับกับแนวโน้มที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จากเดิมเมื่อ สาม ปีที่แล้ว มีเพียงการเผาศพสัตว์เลี้ยงเท่านั้น ปัจจุบันให้บริการทั้งรถรับศพ ตู้แช่ศพ พวงหรีด โรงศพ รวมถึงการเก็บกระดูกซากสัตว์เลี้ยงเพื่อไปลอยอังคาร
เข้าไปให้ทางทางวัดแนะนำด้วยว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะเอาเตาเผามาตั้งตามวัดอย่างเงี้ยค่ะท่านมีความเห็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็เริ่มสาขาแรกเนี่ยได้ที่วัดธาตุทองเอกมัยว่าเหมือนทางท่านเจ้าอาวาสเขาเข้าใจด้วยเพราะเขาเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหลายหลายตัวอะไรเงี้ยค่ะตอนเริ่มแรกเลยนะคะก็จะมีเผาอย่างเดียวแต่ว่าตอนหลังเนี่ยค่อยเพิ่มมาหลายๆอย่างก็จะมีรถรับส่งแล้วก็ตู้แช่นะคะก็คือถ้าสัตว์เลี้ยงเสียชีวิตเนี่ยถ้าเกิดขนมาไม่ไหวอะไรเงี้ยเรามีบริการรถไปรับด้วยแล้วก็ถ้าเกิดว่ายังไม่พร้อมเผาเราก็จะมีบริการฝากแช่ด้วยแล้วก็ก็จะมีเตาเป็นเตาเผาไร้มลพิษนะคะเผาไม่มีควันแล้วก็ถ้าเกิดกระดูกออกมาแล้วเนี่ยก็จะพาไปลอยอังคารค่ะหรือไม่ก็พอก็จะห่อกระดูกเป็นผ้าขาวค่ะแล้วก็ให้กลับไปทางบ้านก็ได้ถ้าเกิดไม่ลอยค่ะก็ถ้าเกิดเป็นของคนนะคะก็จะเป็นพิธีทั่วไปที่เราทราบกันดีแต่ว่าถ้าเกิดเป็นของสัตว์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะย่อส่วนขึ้นมานิดนึงทำวันเดียวเสร็จแล้วก็ระยะเวลาอยู่ประมาณไม่เกินชั่วโมงอะค่ะก็คือพิธีก็จะเป็นพิธีสั้นๆเช่นกรวดน้ำให้เขา ขออโหสิกรรมกันแล้วก็ถวายสังฆทานทำบุญให้เขาอะไรเงี้ยจะเป็นพิธีเรียบเรียบง่ายๆค่ะอันดับแรกเลยก็จะเป็นคนรักสัตว์ค่ะแล้วก็คนที่เลี้ยงสัตว์ที่แบบ เยอะหน่อยก็จะเป็นคนที่รักเหมือนลูกเลยรักเหมือนคนในครอบครัวแล้วก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงที่ไว้เฝ้าบ้านบ้างหรือว่าสัตว์เลี้ยงทุกประเภทค่ะขึ้นชื่อว่าสัตว์เลี้ยงได้หมดเลยเคสที่แปลกที่สุดใช่ไหมคะจะเป็นปลาปลาพวกพวกปลาปลาช่อนอเมซอนตัวใหญ่ๆอะไรเงี้ยค่ะตัวยาวสองเมตรหนักหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลเขาบอกว่าเสียชีวิตไปแล้วไม่รู้จะจัดการกับเขายังไงจะฝังก็ขุดไม่ไหวอะไรเงี้ยค่ะมาจากราชบุรีก็คือนั่งรถกระบะมาเลยแล้วก็จะมีไก่ชนจะมีหมูหมูที่เหมือน เขาไปช่วยชีวิตมาจากโรงฆ่าสัตว์อะไรเงี้ยค่ะแล้วเขามาเลี้ยงไว้ ค่ะ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า Pet Master มีลูกค้าส่วนใหญ่จากทางออนไลน์ โดยเป็นคนไทยมากถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ลูกค้าต่างชาติก็คือส่วนที่เหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ สามารถทำรายได้เพิ่มขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากลูกค้าที่ผ่านระบบออนไลน์ ลูกค้าใช้บริการผ่านเว็บไซต์ประมาณ แปดสิบ รายต่อเดือน สร้างรายได้ให้กับธุรกิจของคุณพลอยกว่า สามแสน บาทต่อเดือน จากอัตราค่าบริการเผาอย่างเดียว หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อครั้ง กว่า สอง ปีที่ผ่านมาธุรกิจของคุณพลอยยังคงเติบโตอย่างน่าทึ่ง ในเมื่อสถิติการสำรวจประชากรสุนัขในกรุงเทพทำไว้ล่าสุดเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยสำนักงานสถิติแห่งชาติชี้ให้เห็นว่าอย่างน้อย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของครอบครัวในกรุงเทพมหานครเลี้ยงน้องหมาไว้ในบ้าน ยิ่งไปกว่านั้นในสัดส่วนดังกล่าวจะมี ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เลี้ยงสุนัขหนึ่งตัวในบ้าน ทั้งหมดยังไม่นับรวมสุนัขจรจัดในกรุงเทพที่ถูกเจ้าของทิ้งไว้เฉลี่ยจะมีปีละกว่า ห้าพัน ตัวขึ้นไป ตัวเลขเหล่านี้จึงกลายเป็นโอกาสทางธุรกิจส่งหมาแมวกลับบ้านเก่าอย่างน่าจับตามอง
ค่าใช้จ่ายเริ่มต้นก็ตั้งแต่ สองพัน ค่ะแล้วก็จะมีตามน้ำหนักขึ้นไปแล้วก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเอาพวงหรีดไหมจะเอาโลงศพไหมหรือว่าจะเอาที่เก็บกระดูกพาไปลอยอังคารไหมอะไรเงี้ยค่ะก็แล้วแล้วแต่ทางเจ้าของว่าจะเลือกว่าอยากใช้บริการด้านไหนบ้างค่ะก็เริ่มต้นอยู่ที่ สองพัน บาทก็คือเรามีเรามีการโปรโมททาง Google นะคะตอนแรกเราไม่ได้คิดว่าจะไปออกตลาด เอ อี ซี แต่ว่าเหมือนพลอยทำเป็นไงคะโฆษณาใน Google ไว้เวลา search เจออะไรเงี้ยค่ะก็มีคนมาเลเซียมาเจอเจอมีคนเวียดนามมาเจอเขาก็สนใจค่ะเพราะว่าเหมือนทางทางที่ประเทศเขาก็มีปัญหาพวกนี้เหมือนกันแล้วก็ตลาดสัตว์เลี้ยงตามต่างประเทศตอนนี้ก็กำลังโตขึ้นเหมือนเมืองไทยค่ะเขาก็เลยสนใจตัวนี้เริ่มเริ่มต้นเลยตอนแรกที่ยังไม่ได้ตั้งเตาเผาเลยนะคะพลอยเปิดเว็บไซต์ก่อนค่ะคือพลอยเปิดเว็บไซต์ก่อนเพื่อเพื่อดูว่าเป็นที่สนใจไหมแล้วก็ไปแนะนำตัวตามโรงพยาบาลสัตว์ว่าธุรกิจตัวนี้มีนะเรามีบริการตัวนี้นะถ้าอยากใช้บริการเราโทรเรียกเราได้อะไรเงี้ยค่ะเป็นการเป็นการซาวเสียงดูว่าตัวนี้น่าสนใจไหมอะไรเงี้ยค่ะก็ได้ผลตอบรับที่ค่อนข้างดีก็เลยรีบเปิดเลยวันนี้ค่ะ
แม้จะถูกมองว่าเป็นสัตว์หน้าขน หรือเป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารัก แต่ด้วยพฤติกรรมและความซื่อสัตย์ต่อเจ้าของอย่างน่าทึ่ง เมื่อเทียบกับมนุษย์บางคน ความผูกพันจึงแนบแน่น และพร้อมจะส่งสัตว์เลี้ยงน่ารักเหล่านั้น กลับบ้านเก่า เมื่อลมหายใจสุดท้ายมาถึง อย่างไรก็ตาม แม้การยอมรับหรือมุมมองที่มีต่อการแสดงออกแบบนี้ในสังคมไทย จะเป็นเพียงการเริ่มต้นเท่านั้นเอง
โทรโทรมาปรึกษาได้ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วรูปแบบตัวนี้ก็ถ้าจะไม่มองว่าเป็นธุรกิจก็ได้ค่ะ จะมองเหมือนเป็นการทำบุญก็ได้ เป็นการแก้ปัญหาในพื้นที่ก็ได้ ตอนนี้ที่มีคนโทรมาปรึกษาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าอาวาสตามวัดต่างๆที่ที่มีคนมาขอเผาอะไรเงี้ยค่ะ ก็โทรมาบอกว่าอยากได้เตาเผาทำยังไงพลอยก็สามารถจะวางระบบให้ได้ค่ะ เป็นเบอร์ ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ ศูนย์ สี่ แล้วก็จะเป็นเบอร์ฮอตไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จะเป็น ศูนย์ แปด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า ห้า อันนี้ก็คือโทรได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ